ต้องกลับมาคิดคำพูดของราเชน จะทำอย่างไรเจ้าอรชุน
คิดแล้วไม่อยาก จะนอน
เครียด เครียด
อยู่ บนหมอน บนฟูก คำราเชน ดูถูก มันคอยปลุก ให้ตื่น ลูกหลงพ่อเป็นข้อคอ คิดตลอดทั้งคืน
พระองค์เป็นอะไรนะ หน้าตาเคร่งเครียดซะเหลือเกิน
พี่อาเชย
ทำหน้าเศร้าเหมือนคนเปียแชร์ไม่ได้ เป็นอะไร
ฉัน ฉันไม่เข้าใจเลย ทำไมน้องราเชน ถึงได้พูดเช่นนั้น มันเกิดเรื่องอะไรขึ้น พี่อาเชย พี่เป็นคนเลี้ยงดูฉันตั้งแต่เด็กจนโต พี่ต้องรู้การเจริญเติบโตของทุกๆคน พี่รู้หรือเปล่าว่ามันเกิดเรื่องอะไรขึ้นของ
คุยเขาคุยกับเราในนั้นนะ ขอบคุณนะครับสำหรับรางวัลน้ำใจนี่ดึกป่านนี้ยังไม่หมดกันอยู่เลย ให้กันดีจริงๆคนที่นี่พรุ่งนี้เราก็ว่างมาเล่นกับศรรามจะได้สองต่อ
มันเกิดเรื่องอะไรขึ้นพี่
ใครบอกดีดี พระองค์คิดมากไปเองหรือเปล่ามันไม่มีอะไรหรอก
รางวัลหน้าเวทีหนู
โนดมาอีกแล้ว
นี่ครับ
เชิญพระองค์รับ
ขอบคุณครับ
เงินสมนาคุณ
ขอบคุณมากครับ
สมทบทุนสร้างส้มเพชรลิเกต่อไป
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ
พี่ออสพี่ออส
ฉันรู้นะพี่
คิดมาก
ว่าที่จริงแล้วนะ มันต้องมีเรื่องอะไรเกิดขึ้น ตอนที่ฉันเด็กๆซึ่งพี่เป็นคนใหญ่คนโตเป็นพี่เลี้ยงของข้าพเจ้าอรชุนมาตั้งแต่เด็ก พี่เล่าฉันฟังเถอะนะอย่าปิดบังฉันอีกเลยตอนนี้ฉันโตแล้ว
กูเสียงดังปลุกคนดู มึงไม่ต้องตกใจ ถ้าผมฉันจะเล่าความจริงให้ฟังกันเลย
มันเกิดเรื่องอะไรขึ้นพี่
ลองเล่ามาสิ
คือว่าฉันนะเติบโต
เออ
ฉันจะเล่าให้พี่ได้ฟังได้ไงฉันถามพี่
ล้อเล่นพระองค์ท่าน พระองค์ท่านฟังก็บอกฉันให้ดีนะ เมื่อยี่สิบปีที่แล้ว มีสองเมือง นั่นคือขององค์กษัตริย์ศรีวิเชียร และองค์กษัตริย์ราชัน องค์กษัตริย์ราชันเป็นกษัตริย์ที่กระหายศึกกระหายสงคราม ล่าทุกหัวมุมเมืองไม่ว่าเมืองเล็กเมืองน้อย แล้วเมืองขององค์กษัตริย์ศรีวิเชียรก็เป็นอีกหนึ่งเมืองที่พระองค์กษัตริย์ราชัน หมายมั่นปั้นมือที่จะเอาเป็นเมืองขึ้นพระองค์ท่านถึงตัดสินใจยกกองทัพไปที่เมืองขององค์กษัตริย์ศรีวิเชียรน้ำน้อยย่อมแพ้ไฟ พระองค์รู้หรือเปล่าเมืองขององค์กษัตริย์ศรีวิเชียรสู้องค์กษัตริย์ราชันไม่ได้ บ้านเมือง แตกกระสันสั้นเซ็นแม้กระทั่งลูกและกระทั่งเมีย หลังจากนั้น กองทัพได้พ่ายแพ้ แต่หญิงคนนั้นคือพระราชินีขององค์กษัตริย์ศรีวิเชียรไปพบองค์กษัตริย์ราชันครับองค์ท่าน รู้เป็นเมียของศรีวิชัย มีมีดหมายจะฆ่าองค์หญิงตกใจ กรีดสลบองค์หญิงจันฉายสลบลง มีเสียงเด็กคนหนึ่งร้องอูแวอูแวโวโวเย่เย่ หลังจากนั้นพระองค์ท่านได้ยินเสียงเด็กจึงเด็กหยิบคนนั้นขึ้นมา หมายจะฆ่า แต่ราชครูได้ห้ามเอาไว้ ให้พระองค์ท่านราชันนี่แหละ อุปโลกเด็กคนนี้เพื่อเป็นราชบุตร แล้วปิดบังเป็นความลับห้ามบอกให้ใครรู้ว่าเด็กคนนี้เป็นเลือดเนื้อเชื้อไขขององค์กษัตริย์ ศรีวิเชียร แล้วเด็กคนนั้นที่พระองค์ท่านเก็บมาเลี้ยง นั่นก็คือพระองค์ท่านนั่นแหละ
เป็นความจริงเหรอพี่
เป็นไง <laughs> ฉากนี้กูเป็นพระเอกเลย เล่าเรื่องเนียนมาก อันนี้เรื่องจริง องค์กษัตริย์ราชันนี่แหละที่ทำให้ครอบครัวพวกท่าน บ้านแตกเสียขาด
พ่อชื่อศรีวิเชียรหัดเชยได้เพียรบอกชี้
กูโกรธด้วย
เสด็จแม่ เป็นราณี ให้นามว่าศรีจันทราย
นั่นแหละถูกแล้ว
องค์จอมกษัตริย์ราชัน
เอา
ทำให้บ้าน เมืองแตก
โมโหด้วย
ทำให้พ่อต้องแยกทำให้แม่ต้องย้าย แล้วหยิบดาบขึ้นมาควง หวังจะไปทวงแค้นคืน ถึงมีบุญคุณก็จะฝืน
ใช่
เราขอยืน คนละฝ่าย ถึงเคยเลี้ยงเราแทนพ่อ ก็จะไม่ขอไปกราบ ข้าคนชั่ว ไม่กลัวบาป จะเอาดาบ ไปถวาย ไอ้คนมีกรรมต้องตามแก้ ถ้าหากพ่อแม่เราตาย องค์ราชันโอ้ท่านจะแก้แค้นแทนเสด็จพ่อเสด็จแม่
เล่าให้ เฮ้ยพระองค์เล่าให้ฟังเฉยเดี๋ยวก่อนพระองค์รอก่อน